ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ชวนมาทำเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นสูตรน้ำตะไคร้นะคะ สูตรนี้จิมทำห้าลิตรค่ะ ใช้ตะไคร้ที่ทำแกงทำต้มยำต่างๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เป็นต้นลักษณะแบบนี้เนาะนี่ อันนี้เก็บสดๆจากบ้านเลยค่ะ ไม่มีสารพิษนะคะของบ้านเราเองค่ะ สะอาดปลอดภัยแน่นอน เราจะเอาตะไคร้ที่ทำแกงเนี่ยค่ะมาทำน้ำตะไคร้เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ กินแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนความหวานหรือว่าน้ำตาลเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามชอบนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่ไม่กินหวานอยากกินเพื่อสุขภาพเนี่ยกินเหมือนชาตะไคร้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำตาล แต่ถ้าเด็กอยากจะกินด้วยอาจจะกินยากหน่อยก็เติมน้ำตาลไปหน่อยนึงก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสูตรกันค่ะ ก่อนจะไปชมสูตรนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวพิศพิไลค่ะ ส่วนผสมของน้ำตะไคร้ค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ เลือกใช้ตะไคร้ที่สดใหม่นะคะ เราจะใช้ทั้งต้นแล้วก็ใบเลยนะคะ ไม่ต้องตัดทิ้งค่ะ มีเกลือ มีใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เตรียมตะไคร้ก่อนนะคะ เราจะตัดส่วนที่เป็นโคนแข็งๆทิ้งก่อนค่ะ ตรงนี้ ตรงที่เป็นใบแก่ๆด้านนอกเราก็จะเอาออกนะคะ ให้เหลือเฉพาะด้านในที่ดูสะอาดๆนะคะ ด้านนอกมันจะเป็นสีดำๆหน่อยเนาะ เราก็เอาออกก่อน กาบด้านนอกเอาออก จากนั้นก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างส่วนที่เป็นแป้งขาวๆตรงนี้นะคะ ออกให้หมดเลย บริเวณโคนต้นค่ะ ส่วนใบเราก็ล้างน้ำผ่านธรรมดาพอนะ ไม่ต้องใช้มือถูเพราะว่าใบค่อนข้างคมเดี๋ยวจะบาดมือค่ะ เห็นไหมตอนแรกมันจะเป็นขาวๆ ตอนนี้ก็จะเขียวเลยค่ะ แล้วก็จะทุบนะคะ ทุบตรงโคนเนี่ยค่ะ ให้แตกเลย เพื่อให้มีกลิ่นหอมดีเนาะ สากควรจะเป็นสากที่สะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมค่ะ ไม่งั้นน้ำตะไคร้จะเหม็นค่ะ ทุบพอแตกประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนค่ะ เวลาที่ใส่หม้อต้มเนี่ยจะได้ง่ายๆนะคะ ส่วนใบเราก็ใช้ด้วยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่ใบเตย ขยำขยำแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม ตามด้วยตะไคร้ที่เราทุบไว้แล้วนะคะ ทั้งต้นแล้วก็ใบเลยนะคะ กดลงไปให้จมน้ำ แล้วก็ลดไฟอ่อนนะคะ ต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ น้ำตะไคร้ที่เราต้มไว้ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะตักเศษตะไคร้ออกก่อนค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานก็ปรับได้ตามชอบนะคะ ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ไปชิมไปเนาะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ แล้วก็เติมหวานตามชอบเลยค่ะ ให้มีรสชาติหวานอ่อนๆก็พอค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเดี๋ยวนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางอีกรอบหนึ่งค่ะ เตรียมผ้าขาวบางนะคะ ทบหลายๆรอบหน่อย น้ำตะไคร้จะได้ใสนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ จะกินแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นก็ได้นะคะ ถ้าแบบเย็นก็เติมน้ำแข็งแบบนี้ได้ค่ะ หรือว่าจะแช่เย็นๆแล้วก็กินเลยก็ได้ นี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมตะไคร้ คือน้ำตะไคร้มันกินไม่ยากนะ ถ้าเทียบกับน้ำขิง น้ำกระชาย แล้วน้ำตะไคร้นี่คือเบสิกสุดๆเลยค่ะ หอมอ่อนๆ กินง่ายอร่อยด้วยค่ะ จิ้มใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมของใบเตยอ่อนๆค่ะ หอมตะไคร้แล้วก็ใบเตยอ่อนๆ ส่วนความหวานนี่คือนิดเดียวค่ะ จิ้มใส่น้ำตาลไม่เยอะนะคะ หวานอ่อนๆกินง่ายค่ะ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ อยากจะลองทำกินเอง หรือว่าอยากจะลองทำขายก็ลองทำดูได้ ลองปรับสูตรดูได้นะคะ สูตรจิมจะค่อนข้างเข้มข้นนะคะ คือหอมสมุนไพร เพราะว่าจิมจะใส่ตะไคร้ค่อนข้างเยอะนะคะ ใส่น้ำน้อยแล้วก็เน้นสมุนไพรเยอะๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.